ไปทุกมื้อแล้วเนาะ
ได้มือละมือแล้ว
รวมแล้วจักรถละไม้จ้ะแม่เฒ่า
ได้ไม้หกโลด
คิดว่าบ่มีคนว่าไผคือมาจมน้ำอยู่วะ
โอ้อาบน้ำน้องพี่น้อง
อาบน้ำน้อง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะลงมาเตาถ่านพี่น้องเนาะโดยแวะหาแม่เฒ่าคำเพิ่นพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปตัดไม้เนาะพี่น้องเพิ่นพักผ่อนอยู่เฮือน น้องราตรีกะบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยเนาะพักผ่อนก่อน เพราะว่าไปทุกมื้อแหละพี่น้องไปตัดไม้แล้วก็ขนไม้ให้แหละเนาะ กะเพิ่นยังบ่ทันจูดเนาะบางทีกะอากาศลมเพิ่นก็บ่จูดพี่น้องย้านแบบ มันปลิวใส่เฮือนคนหั้นนะพี่น้องเนาะมันก็ไกลเฮือนคนแน่ เพิ่นก็เลยบ่ได้จูด แม่เฒ่าเพิ่นก็อาจจะพักผ่อนหั้นแหละเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องไปทุกมื้อแน่โดย เดี๋ยวสิไปหาแม่เฒ่าเพิ่นเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะโดย เปิดคลิปมาทางนี้กับพี่น้องเห็นเตาถ่านเนาะพี่น้องเตาถ่านจักเตาถ่านไผ อาจจะเป็นเตาถ่านนั่นน้องบ่บนเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นมาจูดคือกันเพิ่นก็ อันนี้แห้งคักเนาะ <laughs> จูดเลียนกันไว้เลยพี่น้องเป็นเตาอยู่เนาะว่าดีตัว โอ้ ทางไม้อีหยังเพิ่นเนาะพี่น้องกองอยู่ อากาศลมลมพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะโอ้ แบบคือคนสิตกนี่หั่นนะ ลมแฮงๆเนาะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศก็เปลี่ยนเนาะสุขภาพก็เปลี่ยนแล้วบัดนี้ก็ <laughs> อันนั้นจะเป็นเตาถ่านเอื้อละเพิ่นเนาะพี่น้องควันอยู่ ควันเอาๆเนาะพี่น้อง <laughs> เตาถ่านเอื้อละ
นี่ นี่ก็เอามาดู
สบายดีได้ไหมเฒ่าเด้อ
สบายดี
เฮ็ดหยังเลยอีหยังอันน่ะ
ครับ
ข้าวเบื่อบ่
นะ
เฮ็ดหยังกินคือว่าหมาข้าวเบื่อ
เขาอันนั้นเขาอันนี้นั่นวิชาหู
โอ้ยสระหัว
<laughs> นะโมนะ
น้ำมวกบ่ อันน้ำมวกสระหัวบ่
โมวิชาหู
<laughs>
ยังไกลความ
หนึ่งยังอยู่ในหมอนในหัวขาวนะ
ยิ่งเขา
หนึ่งข้าวสวยเนาะ
ชายนึ่งอยู่แต่เจ้าคุณกะ มันชายแล้วมันเค
โดย
มันก็นึ่งอีแล้ว
โอ้
นะมันเข้าอันนี้
<laughs> แนวกินบ่นั่นนะ <laughs>
นี่ เดี๋ยว
โย
เข้าอันนี้มันเคนะก็นึ่งอี
โดย ไอ้นางไปใช่เลย
แต่ทา
เอาเพิ่นขวดถ่านบ่ เออ น้อย
นี่แค่คนเดียวเลย
อันนี้ก็หาบน้ำหดถ่าน
อาบน้ำอาบน้ำเขาทานพี่น้อง
ปาดิโต
อ้าว ไม่ทานก็งาม
ผู้ชายได้พี่น้องนี่เนาะหาบน้ำหดถ่าน คักบ่ เพิ่นก็จูดถ่านเนาะสองเตาเรียนกันเลย
เฮาสิดีไว้แล้วฮะ
บ่ไหวแล้วแฮงเจ้าเนาะเพิ่นเป็นผู้ชายพี่น้องเอ้ย
เวลาเพิ่นจะฟังให้ก็ เงงผู้เงงผีละจังเลิกสิทุ่มเมืองช้าฮะ
โดย แม่นแหละ เอาขวัดทานซะบ่เอ้ยนะเพิ่นน่ะ
ได้ก็ได้สามชอบ
โดยกินข้าวเช้ากับหยังแล้วมื้อนี้
อันนี้
โดย
กินกับ ยอนะ เช้า
โดย เพิ่นนึ่งข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้ว
สบายโมง
มื้อนี้พักผ่อนบ่มื้อนี้นะ
มื้อนี้พักผ่อน
<laughs> บ่ได้ไปตัดไม้มื้อนี้พี่น้อง ไปทุกมื้อแล้วเนาะ
ได้มื้อละมื้อแล้ว
รวมแล้วจักรถแล้วไม้จะไปเท่า
ได้ไม้หกรถ
ได้หกรถ
ทางเขามาส่งเพิ่นได้ มีรถหนึ่งแต่ถึงรถหนึ่งเจ้าได้ขี่รถ
โดยดีแล้ว
ก็ได้หกรถ
รวมเป็นหกรถ ดีแล้ว ก็จะสิว่าจังได๋เนาะพี่น้อง
เป็นเขามา
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่เฒ่าเพิ่นนึ่งข้าวก่อน
เป็นเขามาเฮือเม็ดจะได้อยู่ ได้เจ็ดเป้
โดย พวกพี่น้องเพิ่นนึ่งข้าวเนาะนึ่งข้าวต้นสวยเบิ่งก่อน จะมาถ้วยเดียวบ่แม่เฒ่านี่นะ
ถ้วยนึงละ
เออ มันมาน้อยหนึ่งเนาะ ข้าวใหม่บ่
เขาไม่ละ
เออ
เขานี้แข็งเลยมา
เออ ข้าวใหม่นะอ่อนได้ อุ่นบ่ได้อีกถ้าอุ่นนะ อุ่นเลยแปลว่ากินบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเหนียว
ไม่ใช่ชื่อฮาลู ยังไม่ได้ดอกหันยัง
ซื้อหาโล
ยัง
<laughs> หาโลนี่กลุ่มจักมื้อหาโล
หึงตื้อไปได้
บ่
อีน่าไม่กินน้ำกินผู้เดได้เข้าวันไหนอีน่าไม่กินข้าววันนี้ไหน
เออ
ข้าวเจ้าดีไหน
โดยอันนี้ข้าวแข็งบ่
มันแข็ง
โลหนึ่งก็แพงแล้วข้าวใหม่เนาะ เท่าไหร่20,000
บ่
16
16
โลละ16,000
บ่ แกงรสชาติ
เป๋าหนึ่งก็ประมาณพัน ฮอดบ่พันฮอดแล้วเนาะ1,000 บาท 600,000นั่นแหละเนาะ600,000ปลายพุ่นแหละ
เจ็ดเลย
700,000บ่ ข้าวหนึ่งข้าวนะเป๋าหนึ่ง700,000กีบพี่น้องพันกว่าเนาะ
พันกว่า
พันปลายบาท ถือว่าแพงเติมแล้วจ้ะ <laughs> แม่เฒ่าบ่เคยซื้อเป็นเป๋านะแม่เฒ่าเนาะ มีแต่ซื้อเป็นโล
นี่เป็นที่เป็นโล
นอกจากว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซอยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้เป็นเป๋า
แม่
กินไปอะไรเฮ็ดจังใด ได้
มันคือไงกินช้อย กินเปล่า
ได้เป็นเป๋าใครแน่ แต่ว่าเฮาอันนั้นเองเฮาบ่ได้
เดินนึงพู้นแหละ ดีเดินนึง
โดย พอได้อยู่ได้กินหั้นแหละเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะ ไปตัดพื้นก็จะจ่ายให้แล้วก็ค่าแก่พื้น50บ่แม่เฒ่า
เยอะ50
จะให้50บ่
คือ30
30 <laughs> ใกล้เนาะก็ใกล้แน่แหละ แบบของเรามันก็ใกล้หั้นนะ
ไก่
เราก็เลยเอา60มันก็หนทางยากแน่ เพื่อไปส่งของเพิ่นกับพี่น้องเนาะ ของแม่เฒ่าผัดมาแล้วก็แวะมานี่แล้วก็ใครแน่ มันก็สบาย เพิ่นก็ให้ค่าคนแก่แน่เนาะ ให้ค่าทงแก่ก็20,000
เพีเรา เพีเราเพี ทางยากเพีมีไป
อืม
ทางยาก
แม่น
ไก่
หนทางมันยาก
ทางยาก
ก็เลย
จากพินพอใจไม่พอใจละไม่เท่ากับ คือ50ไม่คือ30คือ30
เคยให้ทำนั่น ก็บ่ว่าหยังเนาะเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่มี <laughs> ต่างๆซอยกันไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เนี่ยว่ะ
เพิ่นก็แก่มานี่เราก็ให้ส่ำเรามีหั้นแหละ ถึงข้าวสิกินกับหยังข้าวเที่ยงนี่
เด้ต้มไข่เด้
ต้มไข่ เออ ต้มไข่จักหน่วยสามหน่วย
ไม่ทำโต
<laughs> เออได้กินไข่ต้มพี่น้องตอนสวยก็ดีแหละ มันจังอันอิหยัง มีวิตามินได้เพิ่นว่ากินไข่ต้ม <laughs> อืม อืม ไปหน้าเพิ่นได้กินแล้วเนาะ กินแล้วบ่
กินพร้อมกันนั่นแหละ
เออกินพร้อมกัน <laughs> ไปสอนก็บ่ได้นะแม่เฒ่าเนาะ แยงขาดบ่
แง่ขาด
เออถูกแต่หอยกับกระปู <laughs> ถูกแท้กับกุ้งพู้นแหล้วนะแม่เฒ่า
กุ้งก็ได้น้อยนึ่งมือนั้น
สอนกุ้ง อืม เห็นเพิ่นสอนพี่น้องได้แต่หอยเนาะหั้นเดะ แยงก็มันจะขาดเลย
ไม่ขาดละฮะ
ต้องได้อันตาบมันให้มันอันนั้น
เห็นมีตาปีนี้ปี
อืม
พอดีพอพ้นเขาก็ปู
เราก็อยากสอนได้มื้อนะเราอยากสอนแต่ว่าเราอันนะเราบาดแข้งเราบาดเราเลยบ่อยากลงน้ำมันเปื่อย มันเปื่อยมันบ่เซา
บ้านเป็นแม่นไม้เกาะนั้น
แม่นๆ ตัวไม้เกาะหั้นแหละ
จะไม่เกาะ
อยู่แถวนี้เลยพี่น้องแถวแข้งนั่นเนาะ มันเลยอันนั้น ลงน้ำแล้วมันเปื่อย
เปื่อยแล้ว
อืม ประตูอิหยังเพิ่นนี่ก็ล็อกไว้แล้วไปเตาถ่านเนาะ <laughs> กลางคืนก็ซ้ำสิหุ่งเนาะแม่เฒ่าเนาะ
พุง
มีไฟอันนี้แหละพี่น้องไฟโซลาร์เซลล์ คักอยู่ดอก ดีกว่าบ่มีแหละ
แม่
มีมันก็พอหุงอันนั้น
แทนที่คืออัน เขาเอ็ดคือ ชาวละโอนฮึ
อืม
ชาวละโอนฮึนะครึ่งโลได้ มันตุยมึงก็คันใดไม่เท่า
อืม
คันนี้นะ
อืม
ผ้าครึ่ง
โดย
ไปที่ได้บาทนี้
สิขาว
ไป
สิขาวพี่น้อง เป็นหนึ่งน้อยเดียวแมลงก็มาหนึ่งมื้ออื่นแมลงเนาะ
เออ
<laughs>
บ่แหละนึ่งมื้อนี้ก็ยาเลย
มื้ออื่นบ่ได้นึ่งบ่
บ่แหละนึ่งมื้อนี้กินมื้อแรงนี่กินนี้มื้ออื่นเพิ่นยังมีอยู่
อืม เออ
มื้อแรงใช่ละกินนี้นี่เลย
เออกินตัวนี้แล้วมื้ออื่นก็พอดีมาใหม่หนึ่งใหม่
มาให้
<laughs> ใช่นี่ดอกมันก็ไหนไว้เนาะ
มันไหนไว้เลย
มันเป็นข่าวอันใหม่แน่พี่น้อง
ไปคือแรกเขาชม
เจ้าคนชวนกันไปสิได้ไปถ่ายคลิปบ่หรือไปสิได้ <laughs> เห็นเพิ่นชวนกันไป อืม สิแจ่วบ่ไข่นี่สิกินแบบนี้ไหมเฒ่า
โอ้เจ๊
แจ่วบ่ แจ่วแล้วจะกินมันนั่นเนาะกินแบบนั้นเพราะว่ามันจาง แจ่วใส่อันใบผักบัวก็ได้นะผักแซ่บ หนาวแหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอยู่พี่เนาะ แบบ
เออเป็นไร
หัวลมออกว่าเพิ่นเอิ้นว่าจังไดเนาะพุ
โอ้ยหัวลมออก
มืดฝนแน่
หัวลมออก
อืม
คนที่ลุกหัวลมออก
โอ้ ทางฝั่งลาวเฮานี่อากาศเปลี่ยนเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ตื่นมาเช้านี่ก็ทั้งลมทั้งหนาว แบบ อากาศบ่คือเก่า ต้นบักหุ่งประบนกระดกดกว่า ลมๆพี่น้องลมแฮงๆ ไข่ดอกเอ้ยหน้าเพิ่นขวัดถ่านกันเนาะ <laughs> มันสิเพิ่นบ่ฮ้อน
แต่มีโก้โบโก้ไปเลย
อืม อยากใส่หมวกเพิ่นก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่ก็ไม่ใช่
ผมเพิ่นก็ละอยู่หั่นแหละ <laughs> เพิ่นเคยเลย
เคยเลย
อืม
เยตาดิ
อืม
ช่างมันมีโคมันมีมัน
นั่นเลย
เยตาอยู่มันชันไป
อืม
มันเดือดตา ไปได้สุด
อืม เมื่อเฮือนบ่จักเพิ่นชวนกันเมื่อเฮือน
ไปช่วยฉันอีเลย
เด้เพิ่นอยู่ในนะ อยู่ในเฮือนไอ้หลาเพิ่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งไอ้นาได้แป๊บหนึง ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง แดดอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศแดดเพิ่นก็ ขวัดถ่านบ่หรือว่าแล้วเลย เตาถ่านไอ้หลา ควันคักอันนี้ จักเพิ่นอยู่หันหรือบ่เนาะ อืม ขวัดในแดดเลยเนาะพี่น้อง อึบ อืม ก้มงุบๆอยู่ทางนี้ <laughs> เฮ็ดแบบแดดเลยพี่น้องแดดจ้าๆ พื้นแม่เฒ่าเพิ่นนี่หลายเติบเลยพี่น้องเนาะเพิ่นก็กองไว้เบื้องเดียวกัน เพิ่นเก็บมาเนาะได้หลายโหลดเติบ ดอกน้ำเพิ่นหดถ่านเดี๋ยวนี้มันได้หดแหละ มันอันนั้น <laughs> เฮาลงมาเฮาเลยคิดว่าบ่มีคน คิดว่าบ่มีคน <laughs> เฮาบ่ฮู้ว่าเจ้าลงน้ำ <laughs> คิดว่าบ่มีคนว่าไผคือมาจมน้ำอยู่วะ พี่น้องเพิ่นอาบน้ำเนาะไปนี่แหละแต่เก่าอะ
โอ้อาบน้ำน้องพี่น้อง
<laughs> อาบน้ำน้อง <laughs> เราคิดว่าบ่คนบ่มีพี่น้องมาเพราะว่าเห็นคน หมุดน้ำอยู่ เอ้ยหน้าเพิ่นเนาะ สบายดีเด้อ เออ
มานี่
แดดก็บ่ใส่หมวกเนาะทางนี้ <laughs> ขวดบ่พักผ่อนบ่สวยเลย ขวดตอนอากาศร้อนๆเลยเพิ่นเฮ็ด ได้จักเบาแล้วพี่น้องเพิ่นไม่เฒ่าแล้วได้ซ้ำเหมาะอยู่เฮือนเนาะ มื้อเช้านี่แจ็คสอบก็จะขวัดนะ
ชอบ หนึ่ง
ได้สอบเดียว
ไม่ได้ขวัด
เพิ่นจะขวัดเพิ่มไหม ขวัดวานนี้ เด็กพี่น้องเพิ่นมาป้าไว้นี่ก่อนเนาะแล้วก็เวลาเพิ่นสิหยิบก็เพิ่นเอาขึ้นเมื่อไว้อยู่เฮือน เพิ่นมาหยิบอยู่เฮือนเนาะ อันนี้เพิ่นมาตบอีหยังมันก่อนตบไว้โอ้ อากาศแดดเพิ่นก็บ่ได้พักนะพี่น้องเฮ็ดเรื่อยๆทางนี้ แมลงขวัญใหม่บ่ เพิ่นอัดไว้ก่อนยันไผมันล่มแบบนี้นะไผสิเกิดง่ายนะพี่น้องมันเฮ็ดให้ไผเกิดไวแล้วก็อัดไว้ก่อน อากาศลมๆนี่ระวังแต่ไผ เพิ่นควัดแล้วก็เอาไปหยิบอยู่เฮือนพุ่นแหละ ใครแต่มีต้นไม้อีหยังแถวนี้เวลาถมถ่านก็ซ้ำสิตัดเอาไปถม ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องถ่านเพิ่นก็น้อยน้อยหนึ่งควัดออก ไม้เพิ่นอันที่ว่ายังบ่ทันกองกันเนาะยังหลายโลดได้ทั้งพี่ เพิ่นโตเพิ่นเอามาใหม่แน่ แบบเพิ่นจูดไว้แล้วก็ไปตัดเอามาหั้นนะ หลายเติบ น้ำน้องก็เริ่มบกแล้วพี่น้องบัดนี้เพราะว่า มันแห้งเลย ฝนบ่ตกใส่แล้วเนาะ เริ่มเลย เป็ดก็เตรียมลงเตรียมโดดน้ำพี่น้อง <laughs> คือมาโดดน้ำให้เบิ่งนี่ <laughs> เป็ดปะบนเลยพี่น้องเพิ่นมักแห้งได้มักน้ำเนาะเป็ดนะ เลี้ยงมีน้ำนี่มันสิตัวใหญ่เนาะ ถ้าว่าเลี้ยงแบบบ่มีน้ำนี่มันอยากจ่อยมันบ่ตุ้ย ลงต้นน้ำนั่นนี่คนก็อาบคือกันเนาะ น้องลุ่มผู้ก็มีอยู่ แต่ว่าน้องนี่ใกล้ก็อาบน้องนี่ มื้อนี้พักผ่อนก่อนมื้อนี้พี่น้องบ่ได้ไปตัดไม้ดอกมื้อนี้ โอ้แดดก็บ่เซา <laughs> เก็บอันนี้เลยเซาบ่หรือว่าพักหรือว่าสิเฮ็ดต่อ
เศร้าแล้ว
เออ มันแดดก็พักก่อนมาแล้วยังเฮ็ดใหม่
แล้ว
น่าทานเพิ่นเก็บมันไปไว้ แม่ก็นึ่งข้าวอยู่เฮือนถ่าพี่น้องนึ่งข้าวใหม่ เตาใหญ่เติบเตานี่ก็จักได้จักเป่าบ่ได้ถามแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ รวมเบิด เพิ่นตัดมาก็มีแต่ไม้น้อยๆนะพี่น้องมีแต่ลำน้อยๆนี่เนาะ ลำใหญ่แต่เพิ่นอยากได้ตัวใหญ่กองก็ต้องได้ซื้อหั้นนะ เพิ่นตัดแต่ละอันมันก็ต้นบ่ได้ใหญ่ดอกเนาะต้นส่ำนี้แหละเพราะว่า ตัดเอาไว้ ตื่มเวลาซื้อพื้นใหญ่มาหั้นนะเพิ่นก็บ่มีแฮงเนาะสิเอาต้นใหญ่ก็ได้ อันนี้พื้นปะนางเพิ่นได้อพี่น้องอันนี้ หลายของเพิ่นก็เนาะ ดึงเอาผู้เดียวเพิ่น ได้หลายเติบแล้ว แม่เฒ่าหนึ่งข้าว โอ้แดดคักพี่น้องมื้อนี้ ใครแต่บ่ได้ไปตัดไม้ แดดนะแม่เฒ่ามื้อนี้เนาะ
โอ้ยแดดแล้วมัน
ใครแต่บ่ได้ไปเข้าป่าวะ
มีเขา
<laughs>
เข้าก็ไปแต่เช้า
อ้าวแม่นละ
จะมีไปแต่เช้ามีได้ได้เลย
เพิ่นก็เก็บใกล้สิมาแหละเล็มอยู่
ยี่มา ยี่มาแล้วบอก
เล็มก่อนหน่อยมันวะ
ไปเป็นนี้ถึง
เออ
ต้องทำมือจะก็อย่างไปอีพักก่อน
แบบพักก่อนจังไปอีกเพิ่นก็ยังบ่ได้จูดมันล่มบัดนี้เขาแฮ่งบ่จูดแหละ แบบ จะอย่ามันปลิวหั้นนะ อย่ามันปลิวใส่เฮือนคนพี่น้องเอ้ย
แม่
งดก่อนวะ
พายพุ่นถือบดก่อนบอกคุณเรา
บ่เห็นเพิ่นจูดได้2มื้อแล้ว มีแต่เพิ่นบักต้นบกลงมาหากว่าไม้บกแล้วเป็นถ่านงามได้
งาม
ถ้าว่าเราตัดได้หั้นนะ
นะ แม่ไม่ได้เงินบุญไปเอา
เออประบนเราไปตัดแล้วติ
แต่ตะวันนี้วัน
เพิ่นตัดหลายคนเนาะ
นี้ได้ขี่รถวันนี้ขี่รถนี่
คือสิเบิดแล้วแหละ ไปก็คือว่าได้ไม่เฒ่าก็บ่มีแฮงตัด <laughs>
โอ้ยไปก็ไม่ได้แล้วเห็นได้เก็บไม่มีแห่งตัด
มีแต่เก็บเอา ไม้บกมันก็เป็นนะอ่อนอยู่พี่น้องแต่ว่าเราแฮงบ่ถึง
แห่งมีเถอะมันงามได้ไม่บุกไปทานได้
ตัดได้บ่หลาย งามหั้นแหละ
มันกา ตัวตัดไม่ได้ดอกเขาเนี่ยบุญเอาเม็ดตะวัน
มันต้นใหญ่โพด
เอาเม็ดตะวัน
เก็บเอาไม้น้อยนี่ก็พอแหละ
เก็บไม่น้อย
<laughs> เก็บเอาดนน้อยๆเอา
เก็บไม่น้อยก็พอแล้ว วันนี้ก็ไปมาแล้วเดี๋ยวนี้
เพิ่นก็ไปทุกมื้อเนาะ
รู้
แม่เฒ่าก็ไปตัดพี่น้องตัดมื้อละรถได้เนาะมื้อละรถกับถ้าเฮาปะไว้ก็มีแต่เขาเอาไป
เออปะไว้ไม่ได้
มื้อนั้นก็เอาไปพี่น้องพื้น
<laughs> ไว้ละ
แม่น
ดูน้ำเพิ่นไปไม่เทแล้ว
เอาไปตลอดบัดเฮาไปตัดแหล้วเนาะเสียดายแฮงเฮา
เยอะ
อุตส่าห์ตัด
เพื่อจะคาดลำนี้ก็บ่แห้ง
เสียดายแฮงตัดเมื่อยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เอาเฮ็ดจั่งใดเนาะ มีแต่หากินข้าวให้แม่เฒ่าก็สวยเลย
หารถกันเนี่ย
กินข้าวนึ่งข้าว ให้แม่เฒ่าเพิ่นสิข้าวพี่น้องเอ้ยสวยบ่บัดนี้สวยแล้วเนาะ
ช่วยเลย
ได้แล้วบัดนี้เนาะโดย
ไม่ได้แล้วบ่
สวยข้าวซะแม่เฒ่าเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
โดย <laughs> สวยข้าวก่อนสวยแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง เนาะ มื้อนี้ก็เลยแวะมาหาเพิ่นอยู่เตาถ่านนี่แหละเพิ่นบ่ได้ไปตัดไม้เนาะว่างัวผู้ใดนี่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องราตรีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ อากาศมื้อนี้ก็แบบลมๆพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะอาจจะลมคือกันบ่พี่น้องอากาศหนาวเนาะ อยู่พี่ก็ลมๆอยู่หากว่าอบอ้าว <laughs> เพิ่นจูดถ่านเนาะควัน สองเตาเรียนกันเลยพี่น้องบุกขนาดเตาถ่านพี่ก็ <laughs> เลย พักผ่อนเนาะไปตัดทุกมื้อหลายก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องล้าเลย โดยคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี